สวัสดีครับวันนี้ผมช่องABBAS Channel นะผมหลายคนถามว่านักมวยค่ายลูกสวนเนี่ยจะไปต่อย ONE อีกเมื่อไหร่ครับผมตอนนี้นะครับผมวันที่10เดือนหน้าครับผมนี่เลยนะครับผม เจ้าสมิงดำลูกสวนนะผมมิสเตอร์นินจาเต่าของเราสมิงดำ ต่อยวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่10ครับ
เป็นไงตอนนี้สภาพร่างกายเริ่มซ้อมได้
ประมาณ60 60 70แล้วครับ
ประมาณกี่วันแล้ว10วันนะ
10 วันแล้วครับ
โอเคครับผมตอนนี้เจ้าสมิงดำผมต่อยที่รายการ
วันลุมพินีครับ
ONE เจอใครนะ
บราซิลครับผมไอ อะไรเต้ใช่ครับคามิลาน
ที่ชนะน็อก กาบิลันล่าสุดใช่ไหมโอ้โหนี่ครับผมสมิงดำเตรียมตัวซ้อมแล้วก็หลายคนก็ถามว่าสุเลมานชกวันไหนสุเลมานชกวันที่เท่าไหร่นะไอ้ดำ
วันที่17ครับ
17 หลังจากอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
รายการ ONE เหมือนกันนะผมนี่สมิงดำลูกสวนเตรียมการฟิตซ้อมแล้วเป็นไงไฟนี้คิดว่าไอ้ไฟที่แล้วเราชนะน็อกใครมานะ
ชนะน็อกจาวาสครับ
จาวัดด้วยลูกอะไรนะ
กระโดดถีบครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นคลิปไว้ดูนี่นะผมสมิงดำลูกสวนนะครับผมไฟนี้เป็นไงจะคิดว่าจะหวังโบนัสไหม
หวังโบนัสอยู่เหมือนเดิมครับผมถ้ามีโอกาสทำลูกเดิมๆก็จะทำครับ
แล้วถ้าแบบอยากแล้วแบบว่ามีความหวังกับไฟนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็ ตั้งใจว่าถ้าไฟนี้โชว์สวยๆอาจจะได้ไปวันใหญ่ครับอาจจะถ้าโปรโมเตอร์เห็นว่าดีอาจจะได้ส่งอาจจะได้ไปวันใหญ่ครับ
ก็คืออยากได้สัญญาวันใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไงก็ตั้งใจครับผมไฟนี้ครับผม นี่นะครับผม สมิงดำลูกสวนนะครับผมไงเดี๋ยวก็รอติดตามผมวันที่10เดือนหน้านะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรในการชกไฟนี้ครับผมยังไงก็ซ้อมเต็มที่อยู่แล้วนะครับผม <laughs>
Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. You see that girl with the tight.